บ่อนที่แห้งครับท่าน ลองจังมัดเนาะ บ่เลิกครับนะท่านนี่ บ่เป็นขุมมัน ของแล้วครับ อยู่ห้องยองนะ หินหลายครับแถวนี้ เดินหินครับ นะลองไปไล่บ้างครับสิมานบ่ หลุดครับ ส่งดูสิ ขาดแล้วครับ ขอบคุณครับ อ๋อ บ่หลุดครับ เกิดหินครับ บ่หลุด เกิดใหญ่เติบครับ ขาเบาอีแตกเบิดครับ โอ้ย คุณค่อยแพ้เก่า ไล่ไปใส่สดมั้งครับสิไปบ่ ติดหินครับแถวนี้ มันหลุดอยู่ครับ ว้า น้ำ 6 เมตรนี่แหละครับ 5 เมตร 50 6 เมตร 5 เมตรนี่แหละครับ เต็มที่ 5 เมตรนี่แหละ เบิ่ง 5 เมตรอยู่ดอกครับ 5 เมตรไปหา 6 เมตรนี่ครับ 5 เมตร 50 ไปตูครับ ดังกึกกึกกึกครับ ตัวหนึ่งครับ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ รุ่นซ้ำนี่แหละครับ หามซ้ำนี่แหละ ไปอีตูครับ กึกกึกอยู่ จะหลุดบ่ ย่านจะหลุดเผาพันละ <coughs> สิลองไล่เล่นแถวนี้เบิ่งครับ หาหมานครับ ยามมื้อเช้า บริหารปอดจังไงก่อน เที่ยงสิมาใหม่ หากูห้ามไปนำ โอ้ย ละเอียด โอ้ย โอ้ หลุดอยู่ครับ โอ้ย ของทั่วโตเลยครับ บ่หลุดอยู่ครับ โอ้ย ยังบ่หลุดอีกครับ มือบาดเบิดแล้วครับ ปลาพวกจะอยู่บ่อยู่ครับ พ้อตัวหนึ่งครับ บายถืกตัวหนึ่งอยู่ อยู่บ่อยู่ครับ มีแต่หินครับ อ้อมแถวอยู่แถวนี้ สิมานบ่ หลายหม่องแฮงครับ ไงเลยครับ เป็นก้อนหินครับ ล้วน ครับ ยังบ่หลุดอยู่ครับ นี่ครับ ก้อนหิน อู้ เกิดเป็นจานมาเลย โอ้ ขอนไม้ครับ โอ้ ขอนอยู่นี่ครับ ครับ ปลาใหญ่ครับ ปลาอีตูใหญ่ครับ เบิ่งเด้อพุ่น โอ้ โพดหลาย เอา คุ้มค่าอยู่ครับ หลายตัวอยู่ครับแม่ หินหลายแฮงครับ โอ้ย ขาดแฮขาด ไล่ พลาดพลาดอยู่ พอดีบ่ได้แล้ว คนอยู่ในน้ำครับ สิหลุดแล้วครับ บางเนี่ยครับ สิหลุดแล้วบางหัน อ่ะ มันหมานครับ สามตัวอยู่ครับ ครับนี่ ครับ ตัว คุณครับ ปะการังมาอีกเยอะแยะครับขาดครับเฮียผม โอ้ ให้เขา อูซ่อมเฮีย เนี่ยเราอีกนี่ มันจะได้ลงมาอีกตอนช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่ โอ้ยครับผม เอาสามตัวอยู่ครับ มันหมานครับมันหมาน ครับสวัสดีครับ